เอา11-12ครับ11-12นะครับ6-4เดียวเอาไว้ก่อนครับ
เอร้อยเอ็ดต่อ2-1ครับบล็อกเดียว
มาแล้วครับตอนนี้ ของแท้มาแล้วครับพี่เอร้อยเอ็ดนะครับ
ต่อจีนบอส
เอาละครับน้องจีน น้องจีนพี่เอ น้องจีนครับ วันนี้ต้องหาค่าน้ำมันกลับครับเพราะว่าเดินทางไกลหลายร้อยกิโล โอ้โหพี่เอขายาวครับไม่เพียงแต่รูปหล่อความคล่องแคล่วในที่หนึ่งครับ1-2 คนครับนี่
บล็อกดีตัวนี้จีนนะ
ป๊อกเดียวเหมือนเดิมครับ เอาละครับ ยอดมาแล้วครับลูกนี้ยาวครับกินซ้ายโอ้โหแต้มแรกมาแล้วครับ 2-1
คู่ในรายการแข่งเริ่มตอนไหนครับคู่ในรายการจบแล้วครับ จบแล้วนะครับ
เอาละครับ
จบไปแล้ว
2คนนะครับอายุรวมกัน
นะครับ ติดตามได้นะครับทางช่อง YouTube ครับแอดมินชาคนรักตะกร้อครับวันนี้จะไปลงคลิปนะครับ
22บวก 22 เป็น 44 ส่วนพี่เอปีนี้อายุ 28 ครับ
ตามผัก ช่องแอดมินดีครับ
คุณมาตะกร้อ ช่อง YouTube นั่นแหละ
โตกลับมาครับนี่ บอส ยิงยาว พี่เอของเรายาวกลับมาน้องบอสครับแพ้กลับมา โอ้โหครับสงสัยสนามเล็กเกินไปครับน้องบอสครับเตะออกดีกว่า เอาละครับ โค้ชก็มีทั้งสองฝั่งนะครับ ต้องดูเส้นช่วยกันครับแปรซ้ายแปรขวาแปรขวายิงกลับไปยิงกลับไปน้องบอสโต้ครับโอ้โหตอนนี้โต้หนักครับ อาชีพหลักของน้องบอสนี่คือเล่นแบ็คนะครับ โอ้ ครับ โอ้คนเดียวนี่เมื่อวานท่านผอ.อดุลชุมนะครับบอกว่า เอาละครับตอนนี้ตกลงกันอยู่ครับ เอาครับ เตะได้แล้วคืนครับสปอตไลท์เซตละ200ครับเมื่อคืนแตกไปแล้ว1ดวงครับ แตก2ครับจบไปแล้ว 4,000 ครับ โตกลับมาครับเข้าสู่เกมครับลูกนี้ น้องจีนกลับไปโอ้โหหากินกับตะข่ายน้องบอสครับน้องบอส ทบครับทบอปพลแล้วก็อสบครับนี่โต้กลับมายาวมาลูกนี้ครับโอ้โหครับ หลายตำแหน่งนะครับนี่
โอ้ครับ
ทบอปพลและก็อสบครับ โตกลับมาครับลูกนี้ บอสโตไป ทีเอโตมาทีเอโตมายาวไปครั้งหนึ่ง น้องจีนโตไปเจ้าบอสโตกลับไปลูกนี้กากินในเส้นครับยังไม่ออกเจอกับทีเอทีเอเคาะเบาๆเคาะเบาๆและจังหวะนี้บล็อกเดียวกลับมาโอ้โหคนเดียวครับคนเดียวเหมือนมีหกขาครับความคล่องตัวที่หนึ่งครับบอสทอทบอปพลและอสบโตไปครับลูกนี้โอ้บอกแล้วครับถ้าแต่ก็ห่างตัว29นี่มีโอกาสเสียแต้มสูงครับ
ครับ
ไปน้องภูมิเดินทางโดยสวัสดิภาพครับ เอาละครับตอนนี้ยาวกันไปครับ มาชมกันต่อครับยังไม่จบมีคิวต่อนะครับนี่ ครั้งหน้าจะไปกินต้มไก่บ้านน้องภูมินะครับอยู่ขอนแก่นได้แม่เด้อ ไปเชียงยืนบ่ครับครับครับ ขออนุญาตไปเยี่ยมไปยามเลยเด้อครับ โอ้ไปแล้วครับน้องบอส น้องบอสครับโตกลับมาที่ร้อยเอ็ดครับคนเดียวสองขาสองคนสี่ขา สามคนรวมกันหกขาครับ ครับ คนเดียวนะครับผู้ที่เข้ามาชมใหม่ครับคนเดียว คือที่ร้อยเอ็ดครับสูงยาวเขาดีครับหนุ่มผู้ก่อจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ส่วนคนใส่เสื้อฝั่งสองคนน้องบอสครับ เดินสายทั่วประเทศไทยครับนี่ไม่มีใครไม่รู้จักครับ มาแล้วครับตอนนี้โต้กลับมาโต้กลับมาน้องจีน น้องจีนคนจังหวัดอุดรครับอุดรธานีอีสานตอนเหนือของประเทศไทยครับเจอกับร้อยเอ็ดอีสานตอนล่างครับโต้กลับมาส่วนคนนี้อยู่ทุกจังหวัดครับไปแล้วครับโต้กลับไปน้องจีนน้องจีนโต้กลับมาน้องจีนอุดรที่ร้อยเอ็ด น้องจีนโต้กลับไปที่โต้กลับมาคนนี้อยู่ทุกจังหวัดครับมาเลยครับโอ้โห
เอาเรียบร้อยครับลูกนี้
ครับ เต็มแต้มเหมือนกันครับนี่เอาละครับเริ่มหายใจทางหูแล้วครับน้องบอสของเรา ปกติเป็นนักตะกร้อนะครับแต่ว่า ช่วงหลังๆมานี่ ขาอ่อนทุกงานครับน้องจีนโต้กลับไปโต้กลับไปพีเอร้อยเอ็ดนะครับ คนเดียวนี่มีความสามารถเยอะแยะนะครับโต้กลับมาน้องบอสโต้กลับไปลูกนี้โต้กลับมาน้องจีนจีนอุดร ผ่านมาหลายจังหวัดครับอุดรขอนแก่นสารคามไปมาหมดเลยครับโต้กลับมาพีเอร้อยเอ็ดบล็อกเดียวโต้กลับมาเจ้าบอสโต้กลับมาโอ้พีเอลูกนี้ออกชัดเจนครับ โอ้โหครับ เอาแต่แปรอย่างเดียวก็พอ หัวก็ไม่ได้ยิ้มก็ไม่ได้ครับ <laughs> หัวก็ไม่ได้ยิ้มก็ไม่ได้ครับ
นี่ว่ะ
โค้ชฝั่งนั้นครับพี่เปิ้ลกับพี่เต้ยครับส่วนโค้ช 2-3โตกลับมาน้องบอสยาวมา
2-3ครับ
ยาวมาน้องจีนพีเอโตไป
เอไป เอาแล้วครับจีนมาเอไป
พีเอโตไปเคาะมาเบาๆน้องจีน
จีนมา เอไป
อุดรโต้กลับมาลูกนี้ซ้ายขวาเข้ากันลูกนี้ห้ามหัวนะครับห้ามหัวก็คือห้ามยิ้มนะครับ
จีนมา เอไป บอสมา เอไป
โต้กลับมาเอาละครับคนนี้นะครับนี่
บอสมา เอไป
แบ็คทีมชาติไทยเก่านะครับนี่หลายคนอาจจะไม่เชื่อนะครับนี่สมัยนั้นหนัก 60ครับตอนนี้หนัก
บอสมา เอไป เอาจีนมา เอาเอหยอด
98 ครับโอ้
บอสยังไง
ความคล่องตัวความคล่องตัวเป็นไงครับแปไปพี่เอซ้ายมา
เอา เอมา จีนมาโอ้โหเรียบร้อยครับลูกนี้
ซ้ายมาโอ้โหครับลูกนี้น้องจีนพลาดไปเองครับ
เหนื่อยแล้วครับพี่เอนะครับต่อ2เลยครับ
เอาละครับลูกนี้เขาเรียกว่าแพ้ตัวเอง
สกอร์อยู่ที่3 เท่าครับ
ท่านผอ.ต้อยยังอยู่กับเราอยู่ครับคืนนี้ครับ สรุปแล้วมนแคนเลื่อนนะครับพ่อมนแคน19ไม่มีนะครับ
ตัดไป เอาแล้วครับบอสมา
เลื่อนออกไปก่อนครับน้องจีน
เอไป จีนมา
ตีโต้มาตีโต้ไปลูกนี้
เอโอ้โห เอเปออกครับลูกนี้ครับ
ออกชัดเจนครับ
เอสายโอ้ยลูกออกครับลูกนี้โอ
ออกครับลูกน้ี้
เอาแล้วครับขึ้นสกอร์แล้วครับ4-3แล้วครับเจ้าจีนเจ้าบอสครับ เอโอ้ เป็นแต้มแล้วครับของเจ้าบอสเจ้าจีนนะครับ เอาเลยครับ5-3แล้วครับตอนนี้ครับ
5-3ครับ
เอซ้าย จีนมา เอไปบอส เอหยอดบอสยังได้ เอไป บอสมา เอไป
โต้กลับมา
บอสหยอดมาโอ้ยจะกินยังตามทัน
โต้กลับมาครั้งหนึ่ง
อีไป
น้องบอสโต้กลับไป
บอสยังได้ เอ
มาที่น้องบอสครับเป้าใหญ่ครับตัวนี้
บอส เอ
เป้าใหญ่นะครับมองเห็นชัดเจนที่แฝงกลับมาหยอดเบาๆลูกนี้หยอดสั้นลูกนี้แปรยาว
จีน เอหยอด บอสหยอด เอ บอส
แปรยาวไปข้างหลังครับ
เอ จีน
ข้างหลังโต้กลับมา
เอ
พีเอเคคอซ้ายมาเบา
บอส เอ
ขวายาวครับมาที่น้องจีน
จีนอุดร
น้องจีนอุดร
เอร้อยเอ็ด
ขอซ้ายมาเบา
บอสทบ
ลูกนี้แทงยาวแทงยาวมาข้างหลัง
เอร้อยเอ็ด บอสทบหยอดเอร้อยเอ็ด
น้องบอส น้องบอสหยอดสั้นครับไปแทงยาว
จีนอุดร เอร้อยเอ็ด
ยาวไปที่หน้าขวาแปรขวาครับลูกนี้แปรขวาเบาๆลูกนี้ยังวัดเกมกันอยู่ครับโต้กลับมา
จีนอุดร เอร้อยเอ็ด จีนอุดร เอร้อยเอ็ด บอสทบ
มาที่น้องบอสยาวกลับมามาที่น้องจีน
เอร้อยเอ็ด จีน เอ
พีเอซ้ายมาขวาไป
จีนโอ้หยอดตรงนี้เอยังได้
ลูกนี้เคาะยาวเคาะยาวหลังครับแปรมา
บอส เอ บอส
ที่ขวาหน้าขวาน้องบอสโต้กลับไปที่พีเอคนเดียวครับสองคนคือน้องจีนกับน้องบอสครับ
เอ จีนอุดร เอร้อยเอ็ด จีนอุดรโอ
ยาวไปโอ้โห
้ไม่ข้ามครับเอาเลยครับ
ลูกนี้ครับ
สกอร์อยู่ที่3-5ครับตอนนี้
ลูกนี้ต้องใช้พละกำลังเยอะนะครับ
โอ้เหนื่อยเลยครับ ใช้พละกำลังเยอะครับลูกนี้ครับ
ใช้ความหล่อไม่พอครับต้องใช้พละกำลังด้วย
โอ้นะครับ <coughs> สุดๆครับแต้มนี้ ถือว่าเหนื่อยนะครับแต้มนี้กว่าจะได้นะครับ3-5 ครับสกอร์อยู่ที่ 3-5ครับ3-5
แต้ม 3-5ครับ คนเดียวครับพี่เอ101 ครับ
เอ้แต่เข้ากลางเอาบอส
ประเทศไทยไม่มีใครรู้จักครับนี่ถ้าแปลสองทางนี้คือเสียทันทีครับ
ปิ้น โอ้เรียบร้อยครับลูกนี้ครับมาแล้วครับ 4-5 แล้วครับ บล็อกเดียวครับ4-5
เอาครับลูกนี้เคาะยาวมาอีกแล้ว
เอ เอากลางเอาบอส เอ
เคาะยาวมา
บอส เอ
เคาะยาวมา
จีน
มาที่น้องจีน
เอ
น้องจีนมาที่น้องบอส
บอส
น้องบอสยาวไป
เอ จีน
ยาวไป
โอ้โห
ลูกนี้
ปล่อยออกครับลูกนี้ครับ
ออกครับ
มาแล้วครับ
นี่นะครับสปิริตของนักกีฬาออกคือออกครับไม่มีการโกงกัน
5 เท่าไปแล้วครับบอส เอ
ยาวไป
บอส เอ บอสโอ้โห6-5แล้วครับตอนนี้ครับ แซงแล้วครับเอ101ครับ
6-5 6-5 30 ครับ
เอ จีน
6-6 36โตกลับไปครับตอนนี้ยาวไป
เอ บอส เอ บอสโอ้เรียบร้อยครับตัดเข้ากลางอยู่แล้วครับพี่เอครับ
น้องบอสโอ้ ครับ โอ้โหพี่เอเห็นจุดอ่อนนะครับน้องบอส
ช่องกลางระหว่างหัวใจครับ
ท่าซ้ายนี่
นะครับ ไปแล้วครับแต้มครับไหลไป 2 สกอร์แล้วครับ
สภาพอากาศอาจไม่ชัดเจนครับ
โอ้กองเชียร์ครับ
อนุญาตน้องบอสนะครับพับขาซ้ายไว้นะครับยื่นขาขวาขาเดียวก็ได้นะครับ โค้ชที่บอก นะครับนี่น้องจอบครับสั่งลูกพี่เต็มที่ครับมาด้วยกัน
7-5 แซง 2 แต้มแล้วครับ เอาเอบอสเอาแต่ง่ายจริงๆครับเจ้าบอส
นอนห้องเดียวกัน
โอ้นะครับ
มาด้วยกันนอนห้องเดียวกันครับ
เห็นแล้วครับตอนนี้ครับ
อยู่เหมือนกันทุกวันครับ
โอ้8-5 แล้วครับตอนนี้ครับ
เอาละครับ โค้ชสั่งเต็มที่ครับเอา
8-5ไอ้เบิ้ลเอ้ยเบิ้ลเจ้า
ยาวไป น้องจีนทีมพี่เอ
แฟนบอมาหนึ่งอ่ะ
พี่เอเคาะไปน้องจีนเคาะไป
ฮะ ตัวดี
น้องจีนเคาะเบาๆ
แมนบอ ว่าจะกินเดี๋ยวเนาะ
เคาะมา น้องบอสยาวไป
เอ
ไปที่น้องจีนมาที่พี่เอ
จีน เอ
เอให้กำลังใจทั้งสองทีมครับทีมนี้ครับ
บอส เอ
ไม่รู้จะออกทีมไหนครับแต่สรุปก็คือผู้ชมมันครับ
บอส เอ โอ้โหจี้เจ้าบอสอย่างเดียวเลยครับ
มันในทักษะนะครับ
เอ จีนโอ้ลูกนี้
รูปร่างหน้าตาหล่อทั้งสองทีมครับโอ้โหลูกนี้
ออด โอ
ยังไม่เตะออกครั้บลูกนี้ นะครับ
เอาจนได้ครับเอ
เอาละครับปล่อย้ก็ไม่ออกครับลงนะครับเมื่อกี้ครับ
โอ นะครับโอ้โห ปั่นเลยครับเมื่อกี้นะครับปั่นเข้าเลยครับ9-5เอา เอ จีน เอ
เคาะมาเบาๆยาวไป
จีน เอ
ยาวไปแล้วก็ยาวมาอ้อ
จีนเอ้า
ลูกนี้ครับ
เป็นแต้มพี่เออีกแล้วครับ
คิดอะไรไม่ออกเตะออกดีกว่าน้องจีน
โอ้จีนเกะออกเองครับน้องจีนครับ ดินดูดอน10-5เอ บอส โอ้ครับ ไปเลยครับ11-5เลยครับ เกมเท่าไหร่พี่เอ11-5ตัดไป
ยาวไปครับลูกนี้ยาวไปแล้วก็สั้นไป
จีน เอ จีน
ยาวครับพี่ร้อยเอ็ดครับ
เอ บอสโอ
หนุ่มรูปหล่อหน้าตาดีจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับนี่
้ โอ้ครับ
บล็อกเดียวนี่ชนะทีมชาติมาหลายคนแล้วนะครับ
เกมแล้วครับ พี่เอชนะไปด้วยสกอร์12-5 แต้มครับโอ้โหสุดมันจริงๆครับบล็อกเดียว